อันนี้คือปรับ Equal นะ อี คิว
อ่านะคะเราเราชอบแบบไหนแบบนั้นได้เลยนะคะ
ลองไมค์ฮะ อันนี้ไมค์ไมค์สองตัว
ถูกต้องแล้วนะคะ ทดสอบ อันนี้ก็
โอ้นี่มี Echo นะฮะ
มีหมดทุกอย่าง สวัสดี ปรับเบสไมค์แหลมไมค์แอคโคไมค์ได้ เบสเสียงแหลมเสียงได้
อ๋อ เอฟเฟกต์นี่นะฮะ เอฟเฟกต์
อันนี้ก็เปลี่ยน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 โทน เปลี่ยนโทนเปลี่ยนโทน
นะฮะ เมื่อกี้ สิบห้า นิ้วนะ
สิบห้านิ้วแต่คราวนี้อ่านะคะแต่คราวนี้ใครต้องการความเปรี้ยงป้าง
จากคลิปที่แล้วเราลองไป ฮะ อืม
เปรี้ยงป้าง สิบแปดนิ้ว
สิบแปด นิ้ว โอ้โห ตัวนี้บิ๊กกว่าตัวนี้อีก
บิ๊กกว่าค่ะ
อันนี้เมื่อกี้เราบอกว่าราคา แปดพันเก้าร้อย นะ ตัวนี้ แต่ว่าณตอนนี้ช่วงปีใหม่นะ
ค่ะ
หรือว่าช่วงปีใหม่ ผมจะลงคลิปปีใหม่หลังปีใหม่ หรือของจะหมดไม่หมดไม่รู้ ติดต่อมาก่อน
ได้
ได้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
บาท พร้อมส่ง
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้นะ ชุดนี้นะ
ค่ะ
ที่ลองเสียงคลิปที่แล้ว อ่ะ ต่อไปมาดูชุดใหญ่
อันนี้
ชุดนี้ สิบห้า
อาราบิก
สิบห้า หรือ สิบแปด ดิ
อันนี้สิบแปดค่ะ
จอลำโพงมันใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ
บอกก็เริ่มแต่ตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้มีลูกเล่นขนาดตัวนั้นแต่
อ่า ใช่ตัวนี้ บอร์ด
ตัวปรับก็สุดยอดค่ะเนี่ยค่ะไมค์หนึ่งมีไมค์มีไมค์หนึ่งไมค์สองกีตาร์หนึ่งกีตาร์สอง
โอ้โห โอ้โห
นะต่อแบตนอก
ตัวปรับเพียบเลยนะเนี่ย
นะคะ ลูกเล่นได้มีมีมีพวกเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรนะตบมือดีใจอะไรเอฟเฟกต์ต่างๆเอฟเฟกต์อ่า
โอ้โห อ่า แปลว่าเปิดกดปุ๊บมันก็ตบมือ เปิดปุ๊บมันก็เคาะไม้เคาะกระดิ่งอะไรกันไปเนาะ
อ่าอ่าใช่ใช่ ใช่อันนี้ก็แบบเป็นพวกแบบเอ่อเอ่อ
อีคิว
อีคิว แต่งเสียงต่างๆนะคะอันนี้อะไรอ่ะพี่วิทย์อันนี้คืออะไรอ่ะ N N I S T คืออะไรนะตัดเสียงใช่ไหมตัดเสียงคนร้องมา
ไอ เอ็น เอส ที อ่า
I N S T
อ่ะ ลุยกันเลยนะ เราลองเสียงกันเลยนะฮะ
นะ นะคะตัวนี้อ่ะอ่ะตัวนี้แต่อันเนี้ยใครชอบไฟอยู่ตรงกลางคือชาร์จ
อ่านราคา อ่า
ไฟแบตกดบน
อ่า ใช้แบตได้ด้วย เอ้ย ตัวเมื่อกี้ก็มีแบตนะ
กดล่าง
มีแบตหมด
มีมีแบตทุกตัวค่ะตัวนี้มีแบตอ่ะตัวนี้มีแบตตัวนี้ตัวนี้ก็มีแบต
เออใช่ เพราะว่าเราเปิดไปเสียบปลั๊กอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs>
อันนี้ออจาก off ชาร์จอันนี้ไฟบ้าน
อ่าฮะ
อันนี้ชาร์จ
อ่าฮะอ๋อไฟแบต
อันนี้ไฟ ไฟแบตตัวนี้คือตัดเสียงเนาะเนี่ย
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก็รู้
ก็ อ่า ไม่เป็นไร มีฟังก์ชันหมดนะฮะ อ่า เราจะเสียบกับ ยู เอส บี นะ มี ไอ้พวกนี้ต่อบลูทูธได้หมดนะ ต่อบลูทูธได้ทุกตัวเนาะ
ได้ทุกตัวค่ะบลูทูธแน่นอนตอนนี้ไม่มีบลูทูธขายไม่ได้แล้วค่ะพี่เพราะหนูขายเจ้าของใหม่ไง
อ่า นะ เดี๋ยวนะ อ่า เราเอาไว้ตรงกลางนะ นี่ เสียงเบสเสียงแหลมนะ เอาไว้ตรงกลางให้หมด
ปุ๊บปุ๊บ I I N S T คืออะไรตัดเสียงกลาง
ตัดเสียงร้องไงไอเอ็น
อ๋อ
เอส ที
โอเค
นะ นี่สิบแปดเลยนะ
ห้าแอมป์ซีค่าส่งครับ
โอ้โหเนี่ย นะฮะ volume
ไปห้าร้อย ยังไม่ได้บอกว่าไปทาง
นี่นะ
สี่จุดห้า
เบสได้อีกนะฮะ ตอนนี้ผมปรับไว้กลางๆนะ โอ้โห เสียงนะ เริ่มเทิมเลยนะ ลองไมค์ฮะ อันนี้ไมค์ไมค์สองตัว
ถูกต้องแล้วนะคะ ทดสอบ อันนี้ก็
โอ้โหนี่มีเอ็กโคนะฮะ
มีหมดทุกอย่าง สวัสดีค่ะ อ่ะ Echo Delay มี ทดสอบ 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 อันนี้แหลม อันนี้แหลมนะคะ ตัวนี้ไมค์ พี อาร์ ไอ มีตัดเสียงได้นะคะ เช่น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า ตัดเสียงร้องเลย อ๋อ ดนตรีเบาลง อืม
สวัสดีค่ะ
เป็นโหมด
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือโหมดคาราโอเกะ
ใช่แล้ว
ดนตรีกับเสียงเท่ากัน
ทดสอบ ทดสอบ อันนี้ Echo นะคะ เอ่อ ต่อแบตอ้อมี มี line in มี line out อย่างชัดเจนนะคะ มี line in line out มีปรับ ปรับเบสไมค์แหลมไมค์ Echo ไมค์ได้ เบสเสียงแหลมเสียงได้
อ๋อ เอฟเฟกต์นี่นะฮะ เอฟเฟกต์
อันนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนโทน เปลี่ยนโทน เปลี่ยนโทน
โอ้โห เยอะ แล้วไอ้ข้างบนนี้เขาไว้ทำอะไรเนี่ย
อ่า ไว้ ไว้หาอะไรวาง แล้ววางโน้ตบุ๊ก
อ๋อ วางได้ด้วย มีแผ่นไม้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันมันจะเสมอกัน
เอาไว้ อ๋อได้ระดับใช่ไหม
อันนี้หนูเปลี่ยน ใช่ค่ะ ระดับเดียวกัน
อืม หมายถึงว่าเอาอะไรมาวางข้างบนนี้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
เป็นแผ่นไม้
ใช่
วางโน้ตบุ๊ก เสียบ อืม อ่า เข้าใจออกแบบนะ
อัน อัน อันนี้ล็อก อันนี้ล็อก
อันนี้ปรับเสียง
อันนี้แจ๊ส
อันนี้คือปรับ Equal นะ อี คิว
อ่า นะคะ เรา เราชอบแบบไหนแบบนั้นได้เลยนะคะ อ่ะพี่ขาตัวนี้เราสามารถทำเป็นรถแห่ได้ด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถต่อแบตเตอรี่รถยนต์ได้ด้วยนะ
อือฮึ
อันนี้ละอันนี้สิบแปดนิ้วราคาจับต้องได้
ฮะ
มันไม่ถึงกับอ่าไอพวกก็อดซิลล่าอะไรประมาณอย่างนั้นแต่มันยังโอเคในราคา
อ่า
แปดพันเก้า
แบบพกพา อ๋อ นี่แปดพันเก้า
แปดพันเก้าเอง
อ่าบอกแล้วพร้อมส่ง
พร้อมส่ง
คือรวมค่าขนส่ง
ลงให้คนส่งแล้ว
มีเก็บเงินปลายทางด้วย
มีค่ะ
มีนะ
ค่ะ
อ๋อ เนี่ยนะฮะแปดพันเก้าร้อยบาทตัวมันเริ่มขนาดนี้นะฮะ มีล้อเข็นเรียบร้อย
เป็นแบตได้ เป็นแบตได้
เปลี่ยนแบตได้ด้วย
ใช่ เรา เรา ร้านเราจะคัดแต่ละตัวมานะคะ ตัวไหนดี เอา เอา เราเอาตัวนั้นมานะคะ เพราะเรามีสิทธิ์เลือกที่ที่จะขายตัวไหนก็ได้นะคะ
ฮะ
ส่วนใครที่แบบ อ่ะ ไอ้นี่เดี๋ยวนี้
ใช่